สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายหมอปลายพระกระซิบ เตรียมรับแรงกระแทกกับคำพยากรณ์สุดระทึกจากหมอปลาย ที่จะทำให้ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อม่านบังหน้าของวงการสีกากีและนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลถูกกระชากออก จนเกิดเหตุการณ์เกมพลิก จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าที่ต้องหนีเอาตัวรอดกันจ้าละวัน พร้อมคำเตือนถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จ่อคิวถล่มภาคเหนือ และวิกฤตความมั่นคงทางชายแดนที่พัวพันกับธุรกิจสีเทาข้ามชาติ และการค้าอวัยวะที่น่าสะพรึงกลัว นี่ไม่ใช่แค่คำทำนายทั่วไป แต่คือสัญญาณเตือนภัยที่คนไทยทุกคนนั้นต้องรับฟังเพื่อเตรียมรับมือกับพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะซัดเข้าหาทุกวงการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเร็ววันนี้ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการวิเคราะห์เจาะลึกที่ทุกสายตาต้องจับจ้องเมื่อหมอปลายแพรกระซิบ ได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนถึงภัยสถานการณ์อันร้อนระอุในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเปรียบเสมือนบทละครการเมืองและการทหารที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและหักเหลี่ยมเฉือนคม เรากำลังพูดถึงการเปิดโปงขบวนการออกกฎหมายที่มีคนในเครื่องแบบสีกากีเป็นตัวละครหลัก มีการแฉข้อมูลลึกจนเกินขีดจำกัดจนนำไปสู่สภาวะหลังพิงฝา ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่สั่นคลอนจากการเจรจาลับข้ามพรมแดนที่พัวพันกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเมียนมาและอิทธิพลของทุนจีนสีเทาที่หวนกลับมาอย่างรากลึกอีกครั้งในรูปแบบที่แยบยลและอันตรายยิ่งกว่าเดิม เป็นช่วงเวลาที่ความถูกต้องและความฉ้อฉล จะเข้ามาปะทะกันอย่างรุนแรงที่สุด สาระสำคัญที่น่ากังวลก็คือภัยธรรมชาติทั้งปัญหาน้ำท่วมและแผ่นดินไหวในภาคเหนือที่อาจจะสร้างรอยร้าวซ้ำเติมโครงสร้างเดิมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่ มิติของด้านความมั่นคงการเผชิญหน้าในน่านน้ำและน่านฟ้าของมหาอำนาจอย่างประเทศจีนอาจจะบีบให้ไทยนั้นต้องตัดสินใจเลือกข้างซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องกับเศรษฐกิจในทุกระดับ ในส่วนของปัญหาสังคมเราจะเห็นการระบาดของยาเสพติดรูปแบบใหม่ที่เป็นผง ตรวจสอบยากขึ้นรวมถึงการกวาดล้างครั้งใหญ่ในวงการบันเทิงและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หน้าตาดีที่ใช้ภาพลักษณ์สวยงามบังหน้าธุรกิจสีเทาและเว็บพนัน โหรฟองสนานเตือน เขย่ากระดานการเมืองไทย โชคชะตาฟ้าลิขิต เส้นทางผู้นำประเทศ ผ่านคำทำนายสุดระทึกของโหรฟองสนานจามรจันทร์ที่ออกมาผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเจาะลึก ใครจะรุ่งใครจะร่วง และใครที่เกือบจะถึงฝั่งฝัน แต่กลับไร้เงาเก้าอี้นายก จับตาความเคลื่อนไหวของอนุทินชาญวีรกูล ที่ดวงพุ่งแรงแซงโค้ง ได้รับโชค เทวฤทธิ์ ขณะที่คุณเท้งณัฐพงษ์แม้คะแนนนิยมจะท่วมท้น แต่กลับถูกเบรกด้วยวิบากกรรม ดวงชะตาที่ไร้เกณฑ์ผู้นำสูงสุด พร้อมการหวนคืนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในตำแหน่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์แห่งอำนาจที่ฟ้ากำหนดไว้แล้ว ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรง และคลื่นใต้น้ำที่รอวันปะทุ โหรฟองสนานจามรจันทร์ได้เปิดม่านความลับแห่งดวงดาว พรรณนาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะเป็นปีแห่งกลุ่มขั้วอำนาจเก่าที่จะกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ สถาปนาแกนนำรัฐบาลชุดใหม่ แสงแห่งดวงดาวชี้ชัดไปที่การเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการรันนาวาไทยที่ต้องฟันฝ่ามรสุมเศรษฐกิจและวิกฤตศรัทธา คำทำนายนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ชี้ให้เห็นว่าแม้เบื้องหน้าจะเป็นการต่อสู้ด้วยคะแนนเสียง แต่เบื้องหลังกลับมีแรงดึงดูดของดวงชะตาที่ทรงพลัง บีบคั้นให้ตัวละครทางการเมืองและแต่ละคนนั้นต้องเดินตามเส้นทางที่ถูกขีดไว้ ดั่งสวรรค์กำหนดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เจาะลึกไปที่ตัวบุคคล อนุทินชาญวีรกูลถูกวางไว้อยู่ในจุดที่พีคที่สุดในชีวิตด้วยเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ มีโอกาสลุ้นตัวใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จนถึงช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหากพลาดโอกาสนี้อาจจะต้องถึงขั้นหยุดเล่นการเมือง ในขณะที่คุณเท้งณัฐพงษ์แม้จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลและได้คะแนนนิยมล้นหลามในการเลือกตั้ง แต่ดวงชะตาระบุชี้ชัดว่าไร้ดวงนายก คำทำนายโหรชื่อดัง โชคชะตาไม่มีคำว่าบังเอิญ นี่คือคำเตือนที่สั่นสะเทือนวงการข่าว เมื่อความตายพุ่งเข้ามาชนขบวนรถไฟอย่างจัง ท่ามกลางซากปรักหักพังที่อำเภอสีคิ้ว มีความลึกลับซ่อนอยู่ในเงื่อนเวลาที่ประจวบเหมาะน่าขนลุกเมื่อโหรลักยิ้ม ออกมาเปิดเผยความลับแห่งดวงชะตาที่ผูกโยงกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำทำนายตัวเลข สามสิบเจ็ด ที่เคยถูกระบุว่าเป็นเลขแห่งการพุ่งปะทะและการทำลายล้าง บัดนี้ ได้ปรากฏกายขึ้นในรูปแบบของเครนยักษ์ที่ร่วงหล่นลงมาทับขบวนรถไฟด่วนพิเศษพอดิบพอดีส่งผลให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง สามสิบสอง รายกลายเป็นรอยด่างพร้อยที่สั่นคลอนไปถึงดวงชะตาของการเมืองของคุณอนุทินชาญวีรกูลอย่างรุนแรงในวินาทีที่น่าวิกฤตที่สุด ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและฝุ่นควันณจุดก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนจังหวะเวลาที่เครนขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาทับรถไฟขบวนที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น โหนลักยิ้มมองว่าเป็นมากกว่าแค่อุบัติเหตุแต่คือมิ่งของเวลา ที่ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างเจาะจงการพรรณนาถึงเหตุการณ์ที่เหมือนแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวจนตึกถล่ม ชี้ชัดว่านี่คือแรงปะทะที่เกิดจากดวงชะตาของบ้านเมืองและบุคคลสำคัญอย่างอนุทินชาญวีรกูลซึ่งตัวเลข สามสิบเจ็ด ของพรรคภูมิใจไทยที่เคยถูกทำนายไว้ว่าจะเป็นตัวเลขแห่งเพลิงอาเพศและการสูญเสียเนื้อหนังมังสาได้กลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดบนรางรถไฟ ความลึกซึ้งของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เพียงความประมาทแต่คือจังหวะรู้บุกรู้ถอย ในวันที่คุณอนุทินนั้นยังคงอยู่ในฐานะรัฐบาลรักษาการซึ่งเปรียบเสมือนเกราะคุ้มกันบางๆที่ทำให้เขายังไม่ต้องรับแรงกระแทกทางการเมืองแบบเต็มพิกัด จากความผิดพลาดของหน่วยงานรัฐในครั้งนี้